ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมไมค์ครับเป็นตัวแทนของ คณะผู้ร่วมก่อตั้ง Adventure Gamer Channel ครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง Channel ของผมครับ ซึ่งผมจะทำการปฏิวัติ Channel ของผม เนื่องจาก Channel ของเรานั้นไม่มีคลิปลง มาแล้วกว่า 1 เดือน เนื่องจาก พวกโน้นมันติด Dragon Nest ครับ คือติดกันแบบ เล่นกันทั้งวันนะส่วนผมติด Battlefield ครับ ช่วงนี้ติดงอมแงมมากเลย เวล51แล้วโคตรดีใจครับ ปืนแม่งเกือบครบแล้วฮิฮู เอาต่อเรื่องเราครับ ที่จริงอ่ะ ที่ผมอยากจะปฏิวัติก็คือ ชื่อครับ ชื่อของเรานั้นมันไปตรงกับ channel ต่างประเทศ ผมจึงอยากจะ เปลี่ยนชื่อใหม่ ทำ intro ใหม่ หน้าปกใหม่ โลโก้ใหม่ อะไรที่มันไม่เหมือนเดิมที่มันแตกต่างจากของเขา แล้วก็ เพื่อทำคลิปที่ดีที่สุดออกมา สู่สายตาประชาชนครับ และคุณภาพที่ดีที่สุด เราก็ จะ มาทำอะไรให้มันดีกว่าเดิมครับ วันนี้ผมก็ ขอปฏิวัติ channel ตั้งแต่บัดนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาฟังผมนะครับ วันนี้จริงจังมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ